ให้เลือกเรือไหนพี่
นี่ครับ
สวัสดีครับ ข้างหน้าผมเนี่ยเป็นปืนจากค่าย ซี แซด ทั้งหมดเลย เป็นที่รู้กันในหมู่นักกีฬา IDPA อยู่แล้วว่า ปืน ซี แซด ที่ฮิตที่สุดในกีฬา IDPA ก็คือรุ่น ซี แซด เจ็ดห้า เอส พี ศูนย์หนึ่ง หรือ Shadow หนึ่ง ตัวนี้นั่นเอง ทำไมมันถึงฮิตขนาดนั้น ก็เพราะว่าปืนมันอะนัดแรกอะเหนี่ยวเป็น double แบบนี้ ส่วนนัดต่อไปนะ มันเป็นซิงเกิลละเบาหวิว แล้วน้ำหนักตัวมันอ่ะก็หนักอยู่ที่ประมาณเกือบโลสองทำให้มันช่วยซับแรง recoil ได้เป็นอย่างดี แต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงตัวนี้แล้วนะ เพราะว่าใครๆก็รู้จักอยู่แล้ว เราจะมาพูดถึง Shadow สอง ทาง ซี แซด เนี่ยออก Shadow สอง ตัวนี้มาในปี สองพันสิบหก กว่าบ้านเราจะได้ใช้ก็ประมาณสักปี สองพันสิบเจ็ด ถ้าจำไม่ผิด ปืน Shadow สอง เนี่ยผลิตมาเพื่อป้อนตลาด ไอ พี เอส ซี เป็นปืนที่ดีมากๆ แต่นักกีฬา IDPA ไม่สามารถเอามันมาลงแข่งขันในดิวิชั่นปกติของ IDPA ได้ เพราะว่าน้ำหนักตัวมันเกิน น้ำหนักมันเนี่ยชั่งพร้อม magazine ที่มันแถมมาเนี่ยหนักอยู่ประมาณโลสาม ซึ่ง IDPA กำหนดไว้ว่าน้ำหนักปืนที่จะลงในดิวิชั่น เอส เอส พี หรือ ESP เนี่ยต้องหนักไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า กรัม ไอตัวนี้หนักไปโลสามเลยลงไม่ได้ ให้เลือกเรือไหนพี่
นี่ครับ
ผ่านมา สามสี่ ปีมีนักกีฬาใจกล้าและมีความสามารถเอาปืน Shadow สอง ไปผ่านค่าย custom ในเมืองไทย นั่นก็คือ Kohler Custom ทำให้ปืน Shadow สอง กระบอกนี้นะฮะกลายเป็นกระบอกนี้ เพื่อที่จะให้มันอยู่ในกฎกติกาของ IDPA นั่นเอง อย่างแรกเลยต้องลงกล่องดูก่อนนะครับ ใส่ magazine ก่อน ลงกล่องได้สบายไม่มีปัญหาหลวมๆเพราะ Shadow สองจริงก็ลงกล่องได้อยู่แล้วแต่น้ำหนักมันเกิน เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า ถ้าพอชั่งแล้วมันหนักเกินหรือเปล่า พอ magazine เปล่านะครับ ชั่งพอ magazine เปล่า หนึ่งสองหนึ่งสี่ กรัมผ่านล้วนๆ ไหนลองเปลี่ยนเป็น magazine ของ Shadow หนึ่งสิ หนึ่งสองหนึ่งสอง ผ่าน magazine บวกสอง ตัวนี้นะครับ ถ้าเอามาใช้กับ Shadow สอง มันลงกล่องไม่ได้ แล้วก็ทำให้น้ำหนักเกินด้วย หนึ่งสองสองหก ลงไม่ได้นะครับผม ก็ให้รู้กันว่าถ้าจะเอา Shadow มาใช้ห้ามใช้แม็กตูดบวกสอง ตัวนี้นะครับ บวกสองห้ามใช้ ใช้ได้แต่ตัวนี้กับตูดแบน ตูดเรียบ safe สุดแล้วนะครับ หรือตูดอย่างนี้ ให้เลือกเลือกไหนพี่
นี่ครับ
แล้วก็เจ้าของปืนเนี่ยเขาเอาปืนไปเปลี่ยนไกจาก double single นะครับ double นัดแรกซิงเกิลนัดต่อๆไปเป็นซิงเกิลล้วน แล้วก็เปลี่ยนไกหน้าตรงด้วย สังเกตว่าไกเหนียวไม่ได้เดี่ยว double ไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นซิงเกิลอย่างเดียว เป็นซิงเกิลอย่างเดียว ซึ่งก็ได้เปรียบเข้าไปอีกนะครับ นัดแรกของ เอ่อ ESP เนี่ยเขาให้นักกีฬาเลือกอยู่แล้ว ว่าถ้าเป็นปืน double single แบบนี้นะครับ ถ้าเอาปืนตัวนี้ไปลงใน Division ESP เนี่ยนักกีฬาก็เลือกเองว่าจะขึ้นลำแล้วลดนก ลงซอง เริ่มยิงนัดแรกเป็น double หรือจะขึ้นนก safe แล้วก็เอาปืนลงซองได้หมดเลยแล้วแต่เลือก แต่นักกีฬาคนนี้เขาเอาปืนไปเปลี่ยนไส้ในเป็นระบบซิงเกิลให้หมด ซึ่งก็ไม่ได้ผิดกฎของ ESP นะครับ ถ้าเป็น เอส เอส พี เขาห้าม แต่เป็น ESP ได้ นักกีฬาท่านนี้ก็เลยเอาปืนไปทำเป็นซิงเกิลให้หมดเลย ไกเบาหวิวเลย สรุปปืนตัวนี้ลง ESP ได้จริงๆ แต่เดี๋ยวอยากจะไปลองเทียบดูว่าเฮ้ยมันได้เปรียบกว่า Shadow หนึ่งขนาดไหนนะฮะ ให้ดูนี่เลย คือมันยาวกว่า หนักกว่านิดนึง เดี๋ยวไปลองยิงดู ให้เลือกเลือกไหนพี่
นี่ครับ
ให้เลือกเลือกไหนพี่
นี่ครับ
อ่ะ เรียบร้อย เมื่อกี้ไปยิงทดสอบมาระหว่าง ซี แซด เจ็ดห้า เอส พี ศูนย์หนึ่ง Shadow หนึ่ง กับ ซี แซด Shadow สอง Kohler Custom ซึ่งเป็นช็อป custom ในเมืองไทยที่ทำให้ Shadow สอง สามารถเอามาลง IDPA ได้อย่างถูกกฎแล้วอยู่ใน Division ESP ไปยิงแล้วบังเอิญเมื่อกี้ เจอพี่อาร์ตี้ พี่อาร์ตี้เป็นนักกีฬาทีมชาติ ไอ พี เอส ซี ของเมืองไทย แกใช้ Shadow สอง เนี่ยมา สาม ปีแล้ว แกว่า เพราะฉะนั้นเรื่อง Shadow สอง ไม่ต้องห่วงแกรู้ดี และแกได้ยิงไอ้ตัวนี้ด้วย แก บอกเลยว่า เอาไอตัว Shadow สอง ที่ผ่าน Kohler Custom ตัวนี้ไปลองยิงแกบอกว่าดีกว่า Shadow หนึ่งทุกตรง ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ตัวผมเองลองยิงแล้วก็ดี นะครับ ให้พี่หมีภูในสนามที่ภูมิไพลินลองเขาก็ว่าดี ไอ้ที่มันดีเนี่ยมันมาจากไหน มันดีในแง่ไหนก็คือว่า ให้เลือกเลือกไหนพี่
นี่ครับ
หนึ่งเลย Shadow สอง เนี่ยมันทำมาเพื่อ replace ไอ้ Shadow หนึ่ง อยู่แล้วนะครับ มันเป็นเทคโนโลยีใหม่เพิ่งออกมาเมื่อปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นี่เอง มันเป็นรุ่นใหม่ล่ะของ Shadow หนึ่ง ข้างในเขาแก้ไขอะไรมาเรียบร้อย นู่นนี่นั่นเปลี่ยนมาให้หมดแล้ว สิ่งที่ได้มาพร้อมกับ Shadow สองเลยคือลำกล้องที่ยาวกว่า ระยะห่างระหว่างศูนย์หน้ากับศูนย์หลังก็ยาวกว่า มันก็ต้องแม่นยำกว่า น้ำหนักที่ได้เพิ่มมามากกว่า Shadow หนึ่ง ก็ต้องทำให้มันซึมซับแรง recoil ได้ดีกว่า แต่พอการเอาสไลด์ไปกัดเซาะร่องเนี่ย เพื่อให้มันยิงใน IDPA ได้อย่างถูกกฎสิ่งที่ได้รับกลับมาคือสไลด์มันเบาลง พอสไลด์เบาลงเนี่ยพี่อาร์ตี้ก็บอกว่าสไลด์มันวิ่งกลับมาเร็วกว่า พอสไลด์มันวิ่งกลับมาเร็วกว่า นั่นแปลว่ามันยิงซ้ำนัดที่สองได้เร็วกว่า นี่ก็เป็นข้อดีของปืน custom นั่นเอง ส่วนตัวไปยิงวันนี้เลยนะ บอกเลยว่าชอบไอตัว Shadow สอง เยอะ ชอบมากกว่า Shadow หนึ่ง เยอะเลย คือไปลองยิงเปรียบเทียบยังไงก็ชนะ แบบ ทุกตรงอ่ะชนะทุกตรงเลย แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าถ้า มันมีปืนให้ซื้อสองอันเนี่ย Shadow สอง Kohler Custom กับไอ Shadow หนึ่งเนี่ยผมเลือก Shadow สอง Kohler Custom นะ ไม่ซื้อ Shadow หนึ่งหรอก เพราะไม่รู้จะซื้อปืนเก่ามาทำไม แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าจะซื้อ Shadow สอง มาแล้วเอาไปทำอีก จะโอเคหรือเปล่าเจ้าของปืนก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าแต่ถ้าคนชอบปืนซิ่งซิ่งสวยๆ ไม่เหมือนใครนะ แน่นอนเพราะผมไปเผือกมาดูแล้วไอ้ Kohler Custom เนี่ยไปดูในเพจชื่ออ่า Kohler Laser Engraving เนี่ย เขารับเลเซอร์ บนวัสดุพื้นผิวต่างๆ รับกัดเซาะร่องสไลด์อยู่แล้ว แล้วก็รับทำ Cerakote ด้วย เพราะฉะนั้นอยากได้สีอื่นที่ไม่เหมือนกับไอ้ปืนที่ผมไปเอามาลองเนี่ย ก็คุยกับเขาได้ แล้วก็เขาจะทำ stripping ด้ามหรือพวกด้ามปืนโพลิเมอร์ต่างๆ ถ้าเจ้าของปืน happy ทำอย่างนี้ก็ดีโกงโกงสุดเลย คือมันไม่ได้โกงนะ แต่ว่ามันสุดกติกาเลย ส่วนเรื่อง อะไรอะไร CZ ไม่ต้องไปคิดเยอะอยู่แล้ว มันอยู่ในประเทศไทย มาเป็นสิบสิบปีแล้ว นักกีฬายิงปืนรณยุทธ์แต่ก่อนมันมี Shadow หนึ่งเขาใช้ Shadow หนึ่งกัน พอ Shadow สองกันนักกีฬายิงปืนรณยุทธ์บ้านเราเขาก็เอา Shadow หนึ่งเก็บ แล้วก็ ยิง Shadow สองกันหมดแล้ว เพราะแต่เพียงแต่ว่ากฎ IDPA มันห้ามเอา Shadow สองมาใช้ เพราะว่าน้ำหนักมันเกิน ไอ้เจ้าของปืนเขาก็เลย ไป อาร์ แอนด์ ดี กันมาจนมันเอามาลง เอามาลง IDPA ได้อย่างถูกกฎอยู่ใน Division ESP สุดยอดสมองบอกเลยว่าสมองมาก จริงๆ เมืองนอกก็ทำกันมานานแล้วนะ แต่ว่าเมืองไทยเพิ่งมีคนกล้าทำก็ชื่นชมครับ ก็ผมว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็น Shadow สอง เนี่ยเอามาลงที่ไปผ่านการ custom แบบเนี้ย ให้ถูกกฎกติกา IDPA แบบเนี้ยแล้วมาลงแข่งใน IDPA กันเยอะขึ้นเรื่อยๆแน่นอน เพราะปืนมันหาง่าย Shadow แม่งมีแทบทุกร้านอะ magazine แม่งหาได้ทุก โอ้โห แม่งเต็มไปหมด ขอบคุณครับ ไว้เดี๋ยว มีปืนเจ๋งๆ เดี๋ยวเอามาลองใหม่ ขอบคุณเจ้าของปืนที่ให้มาลองด้วยครับ ขอบคุณครับ ให้เลือกเลือกไหนพี่
นี่ครับ